สวัสดีครับ พบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้งานเข้าแต่เช้าเลยวันนี้ วันนี้ให้พี่ปุ๊กออกมาเนี่ยก็ล่อกับพี่ปุ้มปุ้ยแล้ววันนี้ พี่ปุ้มปุ้ยอยู่โน่นนะ เนี่ยอยู่คนละพักแล้วคนละพักแล้วเนี่ย คนละค่ายแล้ว ไม่มีใครยอมใครเลย พี่ปุ๊กนี่ก็ชอบหาเรื่องนะ ถ้าหาเรื่องนี้ใครจะให้ออกมา แล้วใครจะให้ออกมา ชอบไปหาเรื่องเขาแล้วใครเขาจะออกให้ออกมา ชอบพี่หนาวก็อยู่กับพี่หนาวอยู่กับยายอยู่กับแม่เจ้าของน่ะ อย่าไปไล่ชนคนนั้นคนนี้น่ะ ไป จะไปอยู่กับเจ๊แดงไหม อย่าให้ไปอยู่กับเจ๊แดงนะ ไปบอกอยู่กับเจ๊แดง ถ้าดื้อพ่อไม่ให้อยู่นะ เดี๋ยวแยกไปอยู่ไกลๆกันเด้อ ไม่รักกัน ก็รักกันดิ อยู่ด้วยกันก็รักกันตัว ไปชนคนโน้นคนนี้ได้ไง เขาไม่ให้ออกมาก็อย่างนี้แหละ คุณยายดาวก็ไม่บอกลูก ไม่ใช่จะให้ท้ายลูกได้คนนี้เนี่ยฮะ จะไปวิ่งตามตูดลูกหลานยังไง เจ้าของต้องนิ่งนี่ จะไปวิ่งตาม พาลูกพาหลานวิ่งไม่ได้นะ แล้วใครจะเป็นคน ดูแลเป็นคนจ่าโขลงจ่าฝูงนะฮะ ก็พาลูกพาหลานอยู่นิ่งๆเนี่ย เดี๋ยวพ่อจ๋าก็มาแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะฟ้องพ่อจ๋าเลยใครดื้อจะฟ้องพ่อจ๋าเลย นี่วันนี้จะอบรมเลยวันนี้ อบรมทั้งเจ๊ปุ๊ก ปุ้มปุ้ยด้วย พี่ปุ้ยเขาก็สู้แหละจะไปชนเขาก็สู้ด้วย เขาก็ห่วงน้องเขา ตัวเองก็ห่วงน้องตัวเองก็ จะไปชนเขาทำไมก็อยู่คนละที่ละทางไป เนาะ เวลาเขาไม่ให้ออกมาก็โวยวาย ส่งเสียงดัง แต่พูดด้วยแล้วยังมาเถียงอีก จะไปเถียงทำไม ก็อยู่นิ่งๆดิ มีอะไรกินก็กิน มาอยู่กับน้องเนี่ยอยู่ต้นหนาวน่ะ ไม่ใช่ว่าจะ วิ่งชนคนโน้นคนนี้ นี่ ติดแบ็คลิสต์นี่ไม่ได้นะ ไม่ได้กินอะไรกับเขานะ นี่ เดี๋ยว ทางฝั่งโน้นก็พี่ปุ้ยกับพี่จูนะเห็นไหมเขาอยู่กัน ก็อยู่สงบ ก็อยู่สงบด้วยนะ นั่น แม่ว่า พี่จูนะปุ้มปุ้ยนะใครนะเขาอยู่กันนิ่งๆนะ เห็นเขาร้องเขาเถียงเขาเอะอะโวยวายเหมือนตัวเอง เนาะ ก็ดูเขาอยู่ด้วยกันดิ เนาะวิ่งลงป่าเขาพ่อเขาจะเสียตังค์อีก พ่อจะเอาตังค์ที่ไหนไปเสียเขา ไม่ใช่เสียน้อยๆเด้อเสียตังค์เนี่ยไม่ใช่เสียน้อยๆไม่ใช่เสียน้อยๆเด้อ ไปพาปุ๊บเสียแล้ว 3,000 5,000 แล้ว เงิน 3,000 5,000 นี่ซื้อหญ้าได้ เป็นป่าเป็นสวนนะ ยิ่งกินเก่งด้วย ตัวเองกินเก่งกว่าเพื่อนอีก ไม่โวยวายทำไม ห้ามโวยวายแล้วทีนี้เด้อ อย่าให้เหนื่อยดิลูก หาหญ้ามาให้กินก็เหนื่อยแล้ว นั่นพ่อจ๋ามาแล้วเอาเลยทีนี้ เอาเลยจัดการเลยเด้อ จะให้พ่อแบงค์เขาจัดการเลย ให้พี่แบงค์จัดการเลยนี่ไอ้คนนี้ ไปหาพ่อจ๋าเร็วไป ไปนาไปหาพ่อจ๋าไป โน่นพ่อจ๋ามาแล้วโน่นไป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  ไปไปหาพ่อจ๋าไป ไปไปไป ไปหาพ่อจ๋าโน่น ไป เจ๊ปุ๊ก มันเขี้ยวเจ๊ปุ๊กเว้ย วันนี้เราจะเปี้ยตูดใหญ่ๆสักทีเลย
ไม่รู้เรื่องเขามากวนหนูก่อน
ไปไป เอะอะโวยวายได้ไง โอ้ <laughs> เยี่ยวแล้ว หนอนน้อยออกมาแล้วนู่น โอ้ยขี้สวยจังเลยเว้ยเขียวปีเลยเว้ย แสดงว่ากินหญ้าเยอะนะเนี่ย ขี้หนาวเนี่ย ถ้าก้อน ขี้เขียวๆเนี่ยครับ แสดงว่าปกติครับ ไม่มีมูกมีเลือดอะไรติดมาก็แสดงว่าช้างโอเค นี่เอาพี่หนาวครับพี่หนาว มีใบไม้มีหญ้า โอเคเลย ขี้สวยมาก โอเค พ่อจ๋ามาแล้วเงียบเลยทีนี้ โดยเฉพาะหญิงปุ๊ก โดยเฉพาะหญิงปุ๊กน่ะ โดยเฉพาะหญิงปุ๊กน่ะ บ่นไหมทีนี้บ่นไหม อยู่กับพ่อนี่บ่น เวลา พ่อจ๋าเข้ามานะไม่บ่นนะทีนี้ เดี๋ยวปั้นเหนียวเลยเนี่ย มาดูสามหน่อสิ นี่ เขาอยู่กันแบบสงบเลยนี่ พี่ปุ้ยกับน้องเขาอยู่กันพี่จูนี่ฮะ เขาเรียบร้อย เรียบร้อยมากเลยนี่ ไปแย่งกินในปากพี่ เจ๊บา ทำไงไปให้เขาไล่กันให้น้องไล่กันฮะ ดูแลน้องยังไงเนี่ยฮะ ไม่ไหวแล้วเจ๊บาเนี่ย จูเอ้ย จูทำไมไม่ช่วยพี่ ช่วยวิ่งบ่ จะบอกนะว่าช่วยพี่วิ่ง <laughs> ถ้าช่วยวิ่งช่วยพี่วิ่งนี่ก็ไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวพี่ควานก็ล้มพุบล้มหัว ปากคาบดินนะ <laughs> เอ้ย ไว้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 โอ้ยไว้ไว้ไว้ไอ้กินอะไรกันเนี่ยมาหาปู่ดิ ให้ปู่ถามหน่อยมามา มา ให้ปู่ถามหนูหน่อย เป็นไงมั่ง วิ่งไล่กันเป็นไงมั่งม่วนบ่ อ่ะสัมภาษณ์เจ๊วาหน่อย เป็นไงบ้างเจ๊วา ฮะ เป็นไงบ้าง ฮะ เป็นไงบ้าง โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ